นี่คือหมู่บ้านปะรอ หมู่ 6 ตำบลละแอ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนยางพารา แต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ทำให้ชาวบ้านต้องหาอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว จากการสำรวจพื้นที่พบว่าชาวบ้านหลายครอบครัวในหมู่บ้านมีที่ดินว่างเปล่า และปราศจากการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ จากปัญหาดังกล่าวทางทีมเราได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ทีมเราได้สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต จากการสอบถามอาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร รวมทั้งนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ RDPB Camp รุ่นที่ 10 มาปรับใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น จากที่เราได้ศึกษาข้อมูลเหล่านั้น ทางกลุ่มเราได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ ความเข้าใจให้แก่คนในหมู่บ้าน เพื่อที่จะลงมือปลูกพืชผักตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังจาก 3 เดือนแรกที่ลงมือปฏิบัติ ผักต่างๆเกิดผลผลิตมากมาย ชาวบ้านสามารถนำมาประกอบอาหารบริโภคภายในครอบครัว ซึ่งช่วยลดรายจ่าย และยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีจากการบริโภคผักปลอดสารพิษ ทางทีมเราได้พัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายสำหรับผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคภายในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นแบบออฟไลน์ ที่ลูกค้าสามารถเลือกซื้อที่สวนได้ ภายในสวนจะมีผักสวนครัวทุกอย่าง เปรียบเสมือนตลาด โดยจะมีจุดเด่นหลักคือ ผักที่ปลอดสารพิษ อีกทั้งเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย โดยนำผลผลิตไปจำหน่ายในตลาดของหมู่บ้าน และอีกวิธีคือการจำหน่ายแบบออนไลน์ โดยได้สร้างเพจของหมู่บ้านปะรอ เพื่อโพสต์ขายผลผลิต ตลาดสินค้าออนไลน์ไม่ได้เพียงจำหน่ายสินค้า แต่พวกเราได้ให้เนื้อหาที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งสิ่งสำคัญต้นแบบตลาดนัดปลอดสารพิษนี้ มุ่งหวังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่คิดจะทำเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
นี่ก็จะเป็นใบฟอกน้ำที่กินกับข้าวยำอร่อยมากค่ะเราจะนำไปขาย
ใช่ แล้วก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษด้วยนะคะ เราไม่ได้ใช้สารเคมีดูสิคะผักมันสวยมากเลย
มันสดมันเขียว
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่ชาวบ้านปลูกนะคะ เราก็จะนำผักเหล่านี้เนี่ยมาโพสต์ออนไลน์ในเพจของเราก็คือเพจ
ตลาดปลอดสารพิษชุมชนบ้านปรอค่ะ
นี่ค่ะ ผักที่เราได้มาค่ะ
ครับก็คือจากการที่เราได้ลงพื้นที่จริงของคุณใช่ไหมคะว่าคือจากเดิมก็คือพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ดินว่างเปล่าใช่ไหมครับก็คือจากการที่เราได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงเราเนี่ยนำกลับมาใช้กับพื้นที่ของคุณ คุณมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ จากเดิมพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่ามากนะคะ จากที่มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาทำให้พื้นที่ของเราได้พัฒนามากยิ่งขึ้น เพิ่มช่องทางในการขายทำให้ครอบครัวของดิฉันได้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆ แล้วก็โครงการดีๆแบบนี้นะคะ ขอให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ